สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อยันครับ เมื่อกี้ครับพ่อยันแกถูกเลข67ครับ ส่วนหลายนะครับเนาะ เหมือนที่ว่าแหละครับเลข3ตัวนี่บางคนก็ถูกยากเหมือนกัน ถ้าหากว่าเพิ่นบ่ฝันได้3ตัวเนี่ยเพิ่นก็คือสิ บ่ค่อยซื้อ มื้อนี้ผมก็ได้คุยกับพ่อยัน นานพอสมควรครับ คุยเรื่องเลขคุยเรื่องส่วนตัวแล้วก็คุยเรื่องความฝัน มื้อนี้ผมก็เลยขออนุญาตเล่าความฝันของพ่อยันให้ทุกคนได้ฟังก่อนเพิ่นก็เว้าความฝันให้ผมฟังก็ประมาณนึงครับพร้อมกับตัวเลข ปกตินี่พ่อยันครับเพิ่นเป็นคน ไม่เชิงว่าเป็นมัคคทายกอยู่ในวัดหรอกครับเพิ่นเป็น เรียกว่ากรรมการวัดมากกว่า เวลามีหยังนี่คือเพิ่นจะอยู่ในวัดซะส่วนใหญ่ เปิดหอกระจายข่าวเวลา เขามาจังหันเช้าหรือว่าจะมี แขกที่ว่ามาเฮ็ดบุญยามเช้าจังซี่มาเฮ็ดพิธีแบบ ถวายรดน้ำมนต์เฮ็ดสังฆทาน เราจะเป็น คนที่นำพาเว้าพาสวดสินะครับ อันนี้คือ กิจที่เรียกว่ากิจวัตรประจำวันของพ่อยัน แล้วก็คุกคีอยู่ในวัดครับตั้งแต่สมัยเจ้าอาวาสคนก่อน ซุมื้อนี้คือกับมีเจ้าอาวาสคนใหม่ครับมาดูแลเพราะว่าเจ้าอาวาสคนเก่าก็คือเราเสียชีวิตไป แต่ว่ามีงวดนึงครับ เพิ่นฝันเกี่ยวกับเจ้าอาวาสนี่เข้าฝันบอกเลข งวดนั้นผมจำบ่ได้ว่าเลขออกอิหยังแต่จำได้ว่าเป็นเลข3ตัวนะ เจ้าอาวาสเพิ่นมรณภาพตอนอายุ90เพิ่นบอกเลขพ่อยัน60 80 90นี่แหละครับเพิ่นบอกประมาณนี้แหละครับแต่ว่า ผมจำได้ว่างวดนั้นคือพ่อยันถูกเลข3ตัวจาก เลข เจ้าอาวาสเข้าฝัน มื้อนี้ผมได้คุยกับพ่อยันก็เกี่ยวกับวัดนี้นะครับ คือคนเฮาครับถ้าหากว่าหมกมุ่นหรือว่าถ้าหากว่าอยู่กับสถานที่แห่งนั้นบ่อยๆมันก็จะทำให้เราฝันกับสิ่ง นั้นๆเรื่องจริงครับ มื้อนี้ครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็น รถวัดฮ้องอยู่ข้างเมรุ ปกติ รถเนี่ยเขาจะเอาไว้ ไปรับศพเนาะ คือแต่ละวัดจะมีรถที่ว่าเขาจะไปขนศพ เคลื่อนย้ายศพจากบ้านคนตายเอามาเมรุสินะครับเอามาวัดก็จะมี รถนะครับ ไปรับไปส่ง แต่เรื่องจริงเนี่ย รถวัดที่ว่าพ่อยันแกอยู่เนี่ยมันจะจอดอยู่ใต้ศาลาใหญ่ แล้วจู่ๆเนี่ยในความฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นรถคันเนี่ย มันไปจอดอยู่ข้างเมรุ ได้จั่งใดก็บ่ฮู้ ในเวลาความฝันเนี่ย มันก็บ่แม่นตอนกลางวันดอก มันเป็นตอนกลางคืน ปกติเรื่องจริงนี่คือลาวบ่ค่อยอยู่ฮอดพอ 6 โมงแลงดอก ลาวก็อยู่แค่ประมาณฮอดบ่าย 3 4 โมงนี่คือลาวก็เข้าบ้านแล้ว แต่ในความฝันยังใดก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของเนี่ยไปย่างวนเวียนอยู่ในวัด ประมาณดึกๆ ดื่นๆ นี่แหละ ถ้าหากว่าจำบ่ผิดนะ เกือบเที่ยงคืนซะด้วยซ้ำนะ บ่มีนาฬิกาดอก แต่เฮาสังเกตอยู่เทิงท้องฟ้า อีเกิ่งครับ ตรงหัวเป๊ะเลย พ่อยันก็เลยสันนิษฐานว่าเที่ยงคืน ลาวก็ย่างอยู่ในวัดครับ ย่างไปย่างมา ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเดินเพื่ออะไร แล้วก็ย่างซ้ายย่างขวา ย่างซ้ายย่างขวา ปานเจ้าของเป็นยาม แล้วจู่ๆ ลาวได้ยินเสียงเนาะ ได้ยินเสียงเหมือนกับคนเปิดประตู แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนปิดประตู โอ้ย ขนคิงลุกเลย แล้วจู่ๆ แกก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถ ปึ้ง สตาร์ทรถเนาะ เวลาเฮาสตาร์ทรถ มันก็สตาร์ทรถ จิ๊ดๆๆ ติ้ง ปกติ แต่ <coughs> ในความฝันมันบ่แม่นจั่งซั้นติล่ะ สตาร์ทรถเสร็จปุ๊บ แล้วเหมือนมีคนไปเหยียบคันเร่ง ให้มันดัง ฟึ่น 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 น่ะ แบบนั้นเลย ซึ่งพ่อยัน แกก็เป็นคนที่ว่าอยู่ในวัดบ่อย แต่แกก็ไม่เคยชิน เพราะว่าแกบ่ได้อยู่ตอนกลางคืนเนาะ แกอยู่แค่ตอนกลางวัน แกรู้สึกว่าพะวงซ้ายพะวงขวา คิดหน้าคิดหลัง เริ่มรู้สึกขนคิงลุก เฮ็ดหยังบ่ถืกบ่เนี่ย ตอนแรกน่ะได้ยินเสียงเปิดประตูแล้วก็ปิดประตู แล้วก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถ แล้วก็ได้ยินเสียงเหยียบคันเร่ง แล้วสักแกพยายามแนมหาเสียงเนาะ แต่มันมืดมองไม่เห็นหรอกว่าเสียงมันอยู่จุดไหน แกได้ยินเสียงอยู่นะว่าเสียงเหยียบคันเร่ง แต่แกก็ไม่พยายามจะมองหานะ เพราะว่ายังไงมันก็หาไม่เจอแล้วเพราะมันมืด แล้วจู่ๆ ครับ เขาก็เปิดไฟปึ๊บขึ้นมามาเนี่ย ซึ่งพ่อยันก็เห็นเต็มๆ เลยครับ บ่แม่นผีดอก เห็นรถนั่นแหละ เห็นรถ แล้วรถมันก็จอดอยู่ข้างเมรุ จุย ขนคิงลุกเลย รถจอดอยู่ข้างเมรุครับ พ่อยันครับ แกสองจิตสองใจว่าแกจะเดินไปดู หรือแกจะถอยหลัง สุดท้ายครับ ฮู้บ่ พ่อยันเฮ็ดจั่งใดครับ พ่อยันครับ ไม่เดินไปดู แกเดินถอยหลัง แต่ช่วงที่ว่าพ่อยันกำลังจะถอยหลังครับ มีพระรูปหนึ่งครับ มายืนอยู่ข้างหลังพ่อยันต์พอดีเป๊ะเลย พ่อยันต์หันหลังไปครับ หัวใจตกอยู่ตาตุ่มเลย หัวใจจิวาย เป็นพระลูกวัดอยู่แถวนั้นเหมือนกันครับ พระก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถเบิ้ลรถเหมือนกัน ลาวนอนบ่หลับ ลาวก็เลยออกมาเบิ่งเหมือนกัน สองคนครับ อย่างน้อยก็มีเพื่อนครับ ก็เลยพากันย่างไปเบิ่งครับ ว่าใครสตาร์ทรถ ว่าใครเปิดไฟรถอยู่ข้างเมรุ เพิ่นก็พากันย่างสองคนกันไปครับ แล้วก็ไปเห็นครับ เห็นไฟเปิดปิด เปิดปิด เปิดปิด แล้วก็เหยียบฟืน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 อยู่ครับ นั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับ พากันแล่นเข้ากุฏิเลย ซึ่งพ่อยันต์บ่ได้แล่นกลับบ้านดอก แล่นเข้าไปกุฏิกับพระรูปนั่นล่ะ นี่คือความฝันของพ่อยันต์ รถฮ้องข้างเมรุตอนเที่ยงคืน รถวัดฮ้องข้างเมรุตอนเที่ยงคืน นี่คือความฝัน สรุปว่าพ่อยันต์ครับไปดูกับพระ ไม่เจอใครครับ เจอแค่รถมันสตาร์ทเอง เปิดไฟเอง แล้วก็เหยียบเบิ้ลรถเอง แล่นเท่านั้นแหละครับ ทั้งโยมทั้งพระ แล่นเข้ากุฏิทั้งสองคนเลย ในความฝัน ขนาดตัวเองอยู่แต่ในวัดแทบทุกวันเลย เอา ก็เฮาอยู่ในวัดก็จริง เฮาอยู่แต่เพาะแค่เวลากลางวัน เฮาบ่ได้อยู่กลางคืน เฮาบ่แม่นพระ เฮาเป็นคน มันว่า นี่คือความฝันนะครับ ทะเบียนรถด้วยครับเด้อ ทะเบียนรถมันจะมาบ่ ผมก็บ่ฮู้นะ ทะเบียนรถของพ่อยันต์ครับ ไม่ใช่ของพ่อยันต์ ทะเบียนรถที่ว่ารถฮ้องข้างเมรุครับ ที่ว่าทั้งดังทั้งเปิดไฟครับ ข้างเมรุตอนเที่ยงคืน ก็คือเลขทะเบียนรถ 2663 2663 ครับ นี่คือทะเบียนรถที่ว่าดังข้างเมรุ 1 กันยายน 67 ครับ ลองเบิ่งก็ได้ 2663 อาจจะมาก็ได้ครับ เลขแปลกๆ เลขแปลกๆ อาจจะมาก็ได้ ผมไม่รู้นะครับว่าจะมาหางไหนเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันเป็นความฝันเนาะ ฟังไปฟังมาก็มันเป็นความฝันที่แปลกๆ เลยนะ <laughs> มันก็บ่แปลกนะครับ คนฝันบุญเพิ่นย้าน คนเล่านี่ก็ย้านเหมือนกันครับ ก็ขอให้ทุกครับ โชคดีมันครับ ขอบคุณพ่อยันต์ และก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ ครับ เอาตัวเลขครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ ก็อาจจะถูกรางวัลอื่นๆ ก็ได้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม